สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตาค่ะ อาจารย์ณรีจะมาทำดวง การงานการเงินความรักนะคะ ให้กับชาวมิถุนประจำเดือนสิงหาคม 2568 นะคะ ก่อนอื่นต้องส่งกำลังใจให้กับพี่น้องชาวไทยนะคะ ทหารแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกท่านเลยนะคะ ที่ตอนนี้อยู่ใน ระหว่างนะคะ สถานการณ์สงครามนะคะ ไทยกัมพูชานะคะ ส่งกำลังใจไปให้ขอให้ทุกคนแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ขอให้สงครามสงบสุขโดยเร็วนะคะ สำหรับการอ่านดวงตรงนี้เป็นการอ่านดวงโดยรวมค่ะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย อาจารย์ณรีจะอ่านตามไพ่ที่ขึ้นมานะคะ ใครที่อยากจะดูเป็นดวงส่วนตัวแอดไลน์เข้ามาได้ค่ะ nareelada65 รายละเอียดค่าครูอยู่ภายใต้ชื่อคลิปนี้นะคะ วันที่การแบ่งราศีนะคะ แบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะ คลิกดูรายละเอียดได้ใต้ชื่อคลิปนี้เช่นกันค่ะ โอเคเลย พลังงานของชาวมิถุนนะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้ถือว่าดีนะคะ วีนัสนะคะ คุณได้ เทพีแห่ง ความสวยงามนะคะ เทพีแห่งความรักนะคะ เทพีวีนัส แสดงว่าชาวมิถุนใครที่กำลังทำกิจการอะไรที่เกี่ยวข้องนะคะ กับความสวยความงามของสวยงาม ศิลปะการแสดงอะไรหลายสิ่งอย่างนะคะ กำลังมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ รุ่งเรืองปังๆมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือใครที่อาจจะขอเกี่ยวข้องกับความรักนะคะ ความรักกำลังจะเป็นไปด้วยดีนะคะ คนโสดมีโอกาสเจอความรักดีๆที่จะมีเข้ามานะคะ มาดูกันต่อนะคะ มีพลังงานของ Fortune ค่ะ เหมือนเป็นเรื่องราวของโชคชะตาอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ Infinite Blessing นะคะ ที่จะทำให้ชาวมิถุนเนี่ย ได้มาบรรจบกับความสำเร็จนะคะ จากความพยายามของคุณที่ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะตั้งใจพยายามมาแล้วนะคะ แต่ยังไม่สำเร็จสักทีนึงนะคะ อาจจะมาปัง อาจจะมาโด่งดังมีชื่อเสียงนะคะ อาจจะเหมือนกับได้ผลกำไรเข้ามาเยอะๆในช่วงเวลาเดือนสิงหาคมนี้ก็ได้นะคะ เหมือนดวงเปิดนะ พลังงานของไพ่ที่ขึ้นมานะคะ ดูอีกหนึ่งใบนะคะ Alchemy นะคะ การเหมือนกับ เล่นแร่แปรธาตุอะไรบางอย่างนะคะ เหมือนกับ จับนู่นเปลี่ยนนี่นะคะ ทำให้งานที่คุณทำอยู่ธุรกิจที่คุณทำอยู่เนี่ย มันกลายเป็นมีจุดที่น่าสนใจ น่าดึงดูดใจนะคะ หรือมันสามารถสร้างชิ้นงาน สร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมออกมาได้นะคะ จากการปรับเปลี่ยนพัฒนาอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่ชาวมิถุนคุณทำขึ้นมาแล้วมันดีมันปังมากๆก็ได้นะคะ โอเคเลยนะคะ พลังงานขึ้นมา 3 ใบแรกดีมากๆใบต่อไปนะคะ The Uncharted Sea นะคะ โอ้ถึงแม้ว่าในเรื่องราวชีวิตของคุณหรือในเรื่องของงานของคุณเนี่ย มันอาจจะอยู่เหมือนกับอยู่บนคลื่นลมนะคะ มันมีกระแสน้ำกระแสอะไรนะคะ เหมือนเรือที่ล่องไปกลางทะเลนะคะ แต่ดูสิมิถุนคุณกลัวที่ไหนนะคะ เหมือนกับนก อันนี้ต้องเรียกนกอะไรดีอะ นกกระทุงนกกระยางนะคะ นกนางนวล นกอะไรเอ่ย นกกินปลา นะคะ คุณยังเป็นคนที่พยายามยืนหยัดนะคะ ที่จะจ้องหาโอกาสหาจังหวะดีๆนะคะ และกำลังหา เขาเรียกว่าโอกาสนะคะ ในการฮุบเหยื่อนะคะ ในการสร้างเงินสร้างรายได้อะไรดีๆนะคะ ที่มันจะมีเข้ามานะคะ พลังงานของชาวมิถุนนะ อาจารย์ว่าคุณนะสำเร็จจาก ความพยายามของคุณ แล้วก็มีโชคเข้ามาช่วยด้วยนะคะ สิงหาคมนี้นะ แสดงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลเห็นความพยายามของคุณแล้วนะคะ เดี๋ยวจะอำนวยสิ่งดีๆเข้ามานะคะ Opening to Discovery โอ้มันเป็นการค้นพบอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ พบช่องรวยนะคะ พบทางออกของปัญหานะคะ พบหนทางวิธีการอะไรใหม่ๆนะ พบเป้าหมายอะไรใหม่ๆก็ได้นะคะ โอ้หรือว่าจะเป็นจุดเปลี่ยนจุดพลิกผันชะตาของชาวมิถุนนะคะ สิงหาคมนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรดีๆที่คุณค้นพบแล้วคุณก้าวไปนะคะ กับความมั่นคงกับความสำเร็จตรงจุดนี้ก็ได้นะคะ มิถุน Shining Through โอ้โห พลังงานของ แสงสว่างนะคะ มงลงแล้วนะคะ เปล่งประกายแล้วนะคะ มิถุนนะคะ ทำไมพลังงานที่ของไพ่อันนี้ขึ้นมาดีมากนะ ชนะเลิศนะคะ ใน 12 ราศีมิถุนชนะเลิศนะคะ สิงหาคมนี้นะคะ พลังงานดีมาก เหมือนอะไรที่คุณทำเนี่ย มันกำลังมีจังหวะดีๆที่มันเป็นการสร้างผลงานอะไรนะคะ ที่ดึงดูดความสนใจของคนอื่นมากๆนะคะ หรือไปประกวดไปแข่งขันอะไรเนี่ย โอ้โห ออร่ามันมานะคะ มันเปล่งประกายมากๆนะคะ มงลงชนะเลิศนะคะ อารมณ์แบบอย่างนี้นะคะ หรือตัวของชาวมิถุนเองนะ ที่ตอนนี้กลับมามีออร่ามากๆนะคะ เปล่งประกายมากๆนะคะ เนื้อหอมมากๆนะคะ กำลังเป็นที่รักที่เอ็นดูของผู้ใหญ่ แล้วก็เป็นที่ถูกตาต้องใจนะคะ ของหนุ่มๆสาวๆนะ อาจจะทั้งเพศเดียวกัน เพศตรงข้ามข้ามเพศอะไรที่เข้ามาหาคุณมากๆนะคะ คนโสดเสน่ห์แรงมากๆนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันต่อนะ กับเรื่องราวจากไพ่ทาโร่ค่ะ มาดูกันต่อกับเรื่องราวจากไพ่ทาโร่ของชาวมิถุนนะคะ ใบแรกนะคะ คุณได้ไพ่ของ2เหรียญ มีไพ่ของเมจิกเชียนค่ะ ว้าว The Sun มาแล้วนะคะ ดวงเปิดจริงๆนะคะ มีไพ่หนึ่งไม้เท้าค่ะ Wheel of Fortune โอ้โห เฮงปังนะคะมากเลยนะคะ มีไพ่ของราชาดาบนะคะ พลังงานของชาวมิถุนก็ได้นะ หรือราชินีดาบนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ เด็กถือไม้เท้าค่ะ Justice ค่ะ โอ้ ได้ไพ่ใหญ่นะคะ หลายใบมากๆเลย ทั้ง The Sun นะคะ Magician Wheel of Fortune นะคะ Justice มีไพ่ของ6ดาบด้วย อัศวินถ้วยนะคะ 10เหรียญ โอ้โห มิถุนนะคะ จะปังไปไหน ปังจริงๆนะคะ ทั้งไพ่ Oracle ไพ่ทาโร่ 3เหรียญด้วย อ่ะ เอาสิ การเงินก็มานะคะ <laughs> โชคลาภก็มีนะ The Sun ความสำเร็จก็ปังนะคะ มีไพ่ของ9ดาบค่ะ โอเคเลยนะคะ พลังงานของชาวมิถุนนะ จะรู้สึกว่ามิถุนเองนะคะ ในช่วงเวลาของเดือนสิงหาคมนี้นะคะ พลังงานของ2เหรียญนะคะ หลายคนอาจจะกำลังมีจุดเปลี่ยนอะไรบางอย่างในชีวิตของคุณก็ได้นะคะ จุดพลิกผันของดวงชะตานะคะ 2เหรียญ Wheel of Fortune นะคะ 1ไม้เท้าด้วยนะ 3ใบนี้นะคะ อาจจะเหมือนกับมีการได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หรือการแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดมาในอดีตนะคะ กลับมาแก้ไขใหม่ กลับมาจัดการ ทำให้มันลุล่วง ทำให้มันสำเร็จไปได้นะคะ 1ไม้เท้าอะไรที่ ไม่ดีนะคะ หรือตกงานอยู่นะคะ 1ไม้เท้าได้เริ่มต้นงานใหม่นะ หรือบางทีบทที่จะเริ่มก็มาแบบเร็วๆนะคะ สัมภาษณ์วันนี้ทำงาน พรุ่งนี้มะรืนนี้แล้วก็ได้ <laughs> นะคะ มันมาแบบปังมากนะ Wheel of Fortune แล้วก็1ไม้เท้านะคะ หรือบางคนนะมันเป็นลักษณะของอยู่ดีนะคะ ถูกให้ไปกินตำแหน่งใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมนะคะ ไปแบบกระทันหันนะคะ ไปแบบ ต้องไปช่วยเหลือไปแก้ไขสถานการณ์บางอย่างให้กับหน่วยงานตรงนั้นก็ได้นะคะ แต่ว่าไปแล้วเดอะซันนะคะ ไปแล้วมีความสำเร็จ ไปแล้วมีความก้าวหน้า หรือไปแล้วมันเป็นอะไรที่ตำแหน่งใหม่ใหญ่กว่าเดิมนะคะ หรือว่า Magician 1ไม้เท้านะ 6 ดาบด้วย บางคนอยู่ดีได้รับทุนได้รับการไปคำสั่งให้ไปอบรมนะคะ ไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆ แบบกระทันหันมากๆก็ได้นะคะ เหมือนมันมีเรื่องราวดีๆนะ แต่มันจะเข้ามาแบบปุบปับฉับพลันมากๆ หรือเหมือนปาฏิหาริย์มากๆนะคะ ในช่วงเวลาของเดือนสิงหาคมนี้นะ มิถุนพลังงานของไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ หรือ 6 ดาบบางคนมีเกณฑ์อยู่ดีต้องเดินทางไกลนะคะ แต่เดินทางไกลอาจจะไปติดต่องานนะคะ อยู่ดีมีลูกค้าต่างประเทศนะคะ อยากร่วมงานด้วย อยากให้ ธุรกิจของคุณกับเขาเนี่ยได้มาจอยกันก็ได้นะคะ หรือไปเปิดสาขาอะไรบางอย่างนะคะ ที่ต่างจังหวัดต่างประเทศอะไรบางอย่างนะ มีเกณฑ์เดินทางแล้วได้เงินนะ ได้ความสำเร็จตรงนี้ที่มันขึ้นมานะคะ มิถุน ใครที่ทำงานประจำอยู่นะอาจารย์ว่า คุณมีโอกาสได้รับงานใหญ่นะคะ โปรเจกต์ใหม่ที่มันพิสูจน์ความสามารถแล้วคุณจะทำมันได้สำเร็จนะคะ หรือบางทีมันเป็นงานที่ยากหรือโปรเจกต์ที่อาจจะเคยทำแล้วพับโครงการไว้แล้วกลับมาทำใหม่ แต่มิถุนได้มีโอกาสใช้ Magician ความรู้ความสามารถของคุณนะคะ ในการเข้าไปจัดการทำให้โครงการนี้มันกลับมาปังกลับมาสำเร็จอีกครั้งหนึ่งนะคะ ชาวมิถุนนะคะ หรือคุณอาจจะได้ร่วมงานกับ Magician กับคนที่เก่งมีความรู้ความสามารถดีมากๆนะคะ หรือใครที่กำลังเรียนอยู่นะกำลังทำวิทยานิพนธ์นะคะ เจอที่ปรึกษาที่ดีที่เก่งนะคะ ที่จะทำให้คุณอยู่ดีก็สามารถทำวิทยานิพนธ์ที่ยากๆนะคะ ให้มันสำเร็จให้มันจบลงได้นะ สิงหาคมนี้ก็ได้นะคะ อารมณ์แบบนี้นะคะ เหมือนกับมีความพยายามแล้วไม่พอนะ มิถุนมีโชคเข้ามาช่วยด้วยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ทิ้งคุณนะ จักรวาลไม่ทิ้งคุณนะคะ เห็นในความพยายาม เห็นในความตั้งใจปักหลักสู้นะคะ ของชาวมิถุนนะคะ ใจสู้มากๆนะคะ งานอะไรหลายอย่างที่คุณทำนะอาจารย์ว่าบางทีมันจะมีจุดที่คุณจะต้องเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ หรือทำงานร่วมกับคนที่อายุน้อยกว่ามากๆ หรืออายุมากกว่าคุณมากๆก็ได้นะคะ แต่ว่ามันจะเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ที่ดีนะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึก ได้เรียนรู้อะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ จากการทำงานกับคนหลากหลายอาชีพนะคะ หรือแตกต่างเรื่องของอายุเรื่องของการศึกษานะคะ เดือนนี้จะว่าตำแหน่งความรักของชาวมิถุนนะเป็นไพ่ Justice ด้วยนะคะ แสดงว่าความรักทางไกลนะคะ 6 ดาบ Justice เนี่ยกำลังมีเกณฑ์ที่ดี มีเกณฑ์ได้มาเจอกันนะคะ หรือจะนัดเจอกันนะคะ สิงหานี้กันยานี้ตุลานี้ภายใน3เดือนนี้แล้วก็ได้นะคะ หรือใครที่ เป็นคู่มีความรักอยู่แล้ว The Sun Justice นะคะ อาจจะมีเกณฑ์ได้มั่นหมายแต่งงานนะคะ หรือ 6 ดาบเดินทางไปอยู่กับคนรักนะคะ ต่างจังหวัดต่างประเทศหรือเปล่าหรือ Justice นะคะ กรีนการ์ดวีซ่าอะไรต่างๆผ่านแล้วนะคะ ทั้งคนที่อาจจะอยากไปทำงานไปเรียนต่อหรือไปมั่นหมายแต่งงานนะคะ พลังงานขึ้นมาดีนะ พลังงานของมิถุนเนี่ย เหมือนกับสิ่งต่างๆเนี่ยบางทีมันเข้ามาแบบกระทันหันนะ ทำให้ใบสุดท้ายเนี่ย9ดาบมันเป็นพลังงานของความกังวลหรือความเครียดนะคะ จากการที่2เหรียญมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเข้ามาในชีวิตของคุณแบบปุบปับฉับพลันก็ได้นะคะ การเงินของชาวมิถุนนะคะ3เหรียญ10เหรียญนะคะ ช่วงเวลาเดือนสิงหาคมนี้นะอาจารย์ว่ามีโอกาสนะคะที่เดอะซันขึ้นมาแล้วนะคะ งานที่คุณทำอยู่ธุรกิจที่คุณทำอยู่เนี่ยมีโอกาสก้าวหน้านะคะ เลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือน หรือมีโอกาสที่จะสร้างรายได้ที่มันปังขึ้นมานะคะ หรือใครที่ทำธุรกิจแฟรนไชส์นะมีโอกาสได้เงินเข้ามาต่อยอดนะคะ มีคนอยากมาร่วมลงทุนด้วย หรืออาจจะเป็นลักษณะของ10เหรียญนะคะ มีบ้านด้วยนะใครขายที่ขายทางนะคะอสังหาริมทรัพย์ได้ค่านายหน้าเข้ามานะคะมากขึ้นกว่าเดิมก็ได้นะในช่วงเวลาของสิงหาคมนี้อาจารย์ว่ามีเรื่องราวดีๆเข้ามานะคะให้คุณได้เซอร์ไพรส์นะเป็นข่าวดีนะคะมีความปังเข้ามานะ The Sun ที่เกิดขึ้นนะคะ หรือบางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือเปล่านะคะแต่อาจจะต้องทำงานอะไรที่คุณต้องเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ The Sun Magician ตรงนี้นะคะหรือบางคนเป็นลักษณะของสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะสอบเข้ารับราชการประสบความสำเร็จแล้วมีข่าวดีเข้ามาแล้วนะคะสิงหานี้นะคะโอ้มิถุน อาจารย์ว่าชีวิตคุณน่าจะถึงจุดที่มันต้องมีเรื่องราวดีๆเข้ามาแล้วนะคะบางทีบทที่มันจะไม่มีมันก็ไม่มีนะบทที่มันจะเข้ามานะคะมันก็อาจจะเข้ามารัวๆเลยก็ได้นะมิถุนนะคะขอให้ รับทรัพย์รับโชคกันนะคะในช่วงเวลาของสิงหานี้ขอดูเรื่องสุขภาพหน่อยนะคะสุขภาพของชาวมิถุน สุขภาพของคุณเนี่ยอาจจะมีลักษณะของความเครียดนะคะก้าวดาบเครียดจากเรื่องงานบางทีคิดมากนอนไม่หลับหรือสมองมันล้ามากเลยนะคะเอาเรื่องงานไปคิดนะคะตอนนอนแล้วนะคะเพราะนั้นอาจจะต้องพยายามนะคะ ปล่อยวางนะเอางานกองไว้ก่อนนอกห้องนอนนะคะเข้าในห้องนอนแล้วปล่อยสบายๆปล่อยชิลๆนะคะให้มันหลับไปแบบสมองปลอดโปร่งนะคะ จะดีกว่านะ หลายคนเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์นะคะในเรื่องของสุขภาพที่ มันมีการต้องพักฟื้นนะคะหรือต้องควบคุมอาการหรือต้องติดตามอาการอะไรบางอย่างนะคะ แต่ว่าพลังงานตรงเนี้ย มันอาจจะเหมือนกับเป็นหายๆนะคะ2เหรียญแล้วก็1ไม้เท้าคุณสามารถที่จะกลับมาดูแลสุขภาพของคุณเริ่มต้นใหม่ได้นะคะกลับมามีสุขภาพที่ดีได้นะ The Sun Magician นะคะอาจจะต้องหาความรู้ดูแลตัวเองเรื่องสุขภาพให้ครบทุกมิติมากขึ้นนะคะแล้วสุขภาพของคุณถึงจะดีขึ้นนะคะ โอ้ยโชคลาภอาจารย์ว่าทั้ง Wheel of Fortune ทั้ง The Sun นะหลายคนมีเกณฑ์ได้โชคใหญ่นะคะการเงินที่เข้ามานะหรือ10เหรียญได้มรดกตกทอดนะคะหรือขายที่ขายทางอะไรได้ก็ได้นะคะหรือ3เหรียญนะถูก3ตัวตรงๆหรือเปล่านะคะ การเงินของชาวมิถุนอาจารย์ว่าเปลี่ยนนะคะจาก2เหรียญนะคะเป็น10เหรียญอาจารย์ว่ากลับมาปังมากยิ่งขึ้นนะคะสิงหานี้นะคะ ขอดูบทสรุปนะคะให้กับชาวมิถุนกันต่อหรือมีอะไรที่ไพ่อยากจะให้แนะนำบ้างนะคะแต่ว่าเท่าที่เปิดมาดวงดีนะคะ มีไพ่ของเดทนะคะ5เหรียญค่ะ10ดาบนะคะ Judgment ค่ะ 8ไม้เท้านะโอ้บทสรุปพลังงานของชาวมิถุนนะอาจารย์ว่าเรื่องอะไรที่เป็นปัญหานะคะ คาใจนะคะในช่วงเวลานี้มันเป็นการจบนะคะสิงหาคมจบแล้วเริ่มต้นใหม่นะคะหรือใครที่อาจจะตกงานว่างงานอยู่ นะคะจะได้งานใหม่แล้วนะคะปัญหาอะไรหลายสิ่งหลายอย่างจะได้แก้ไขนะคะให้จบสิ้นไปในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ Judgment มาแล้วนะคะวิบากกรรมของชาวมิถุนนะกำลังจบสิ้นไปแล้วนะคะอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณอาจจะทนกับมันมานานนะแบกรับกับมันมานานนะคะจะได้จบสิ้นไปนะตั้งแต่นี้นะคะ8ไม้เท้าชีวิตของคุณจะเดินหน้าต่อไปนะเรื่องงานเรื่องอะไรของคุณเนี่ยจะก้าวหน้ามั่นคงต่อไปนะคะชาวมิถุนนะคะยังไงก็ส่งกำลังใจไปให้นะคะขอให้มีแต่เรื่องราวดีๆเข้ามานะคะมิถุนนะคะแล้วไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ